ตอนที่สี่การต่อสู้ดีหมด
อืมอืมฮะ
สวัสดี
แกคือใคร และนายพาฉันไปที่นี่ได้ไง
ฉันจะบอกอะไรให้นะ นายไม่มีทางเอาชนะฉันได้
นายหมายความว่าไง
ฉันบอกว่าไม่มีทางเอาชนะฉันได้
เฮ้อ เอาพลังของนายมาให้ฉันใช้ซะ
อย่ามาเอาแต่ใจเสียมนุษย์หน้าโง่ ฉันเกลียดมนุษย์แบบแกจริงๆ เจ้าจะไปไหนก็ไป ยังไงข้าก็ไม่ช่วยเจ้าอยู่ดี ลาก่อนเจ้ามนุษย์
ฮะ นี่แค่ฝันเหรอ โอ้ยปวดหัวจริงๆ ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดบ้า
อ้าว ไง คิคอน
เรียกฉันดี ๆ หน่อย
ก็ชื่อนายมันยาวไปนี่นา งั้นก็ไปหาไอ้แชมป์ให้หน่อยละกันล่ะ
ก็ได้ แต่นายต้องจ่ายตังค์ฉันมาสี่ล้าน ฉันมีพลังไม่เหมือนกับนายหรอกนะ ฉันไปละ ร้อนจังเลย มีไอติมไหมเนี่ย ที่นี่โลกมนุษย์หรือลาวาเนี่ย
ทำไมรู้สึกว่าวันนี้อากาศหนาวแปลกๆนะ โอเคฉันรู้ละ
นี่แชมป์
นายคือใครและนายรู้จักฉันได้ไงเนี่ย
สงสัยต้องใช้กำลังแล้วสินะ
ฉันยังไม่รู้จักชื่อนายเลยนะเนี่ย และอีกอย่างมาท้าฉันสู้ทำไมกันเนี่ย
จงเรียกฉันว่าคริคอน
โอเคขอบคุณ
ลืมไปเลย แกมันแค่มนุษย์ชั้นต่ำ
แกว่าไงนะ งั้นแกคงเป็นปีศาจชั้นต่ำสินะ แกอีกแล้วเหรอเนี่ย
ก็ใช่สิจะเป็นใครล่ะ ก็ช่างสิงในเข็มขัดเนี่ยสิ
ก็ขอยืมพลังหน่อยละกันนะ มาสู้กัน
เสร็จแล้วเหรอ นานจัง
นี่นะ
ช้าจัง รับได้สบาย
ไอ้เจ้าบ้านี่ ไรเดอร์คิก
หลบได้นะ แค่เอาโล่มากันเองไม่เห็นจะยากเลย สู้กับแกนี่สนุกกว่า
ถ้าจะสู้กับฉันก็มาสิวะ ขอยืมพลังหน่อยนะมอนสเตอร์
หยุด ทั้งแชมป์ทั้งขี้โคลนนั่นแหละ กลับได้ละ
ฉันชนะแล้วเหรอ